วันตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที เป็นนักกษัตริย์ปีเถาะธาตุน้ำ เนื่องจากปีนี้มีธาตุที่ขัดแย้งกัน จะทำให้คนที่เคยรักหรือเป็นเพื่อนกัน อาจเกิดความขัดแย้งกันอย่างรุนแรง ในเรื่องของแนวคิด จะมีการแข่งขันทำลายล้างซึ่งกันและกัน ปีนี้จะมีการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางด้านเศรษฐกิจในระดับโลก โดยเฉพาะปัจจุบันเป็นปลายยุคแปดซึ่งเหลือพลังจากดินไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีนี้พลังจากยุคเก้ากำลังเคลื่อนตัวเข้ามาแทนที่ยุคแปด ซึ่งในยุคเก้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นยุคแห่งไฟธาตุหยาง ยุคแห่งความรู้เทคโนโลยีพลังงานสินทรัพย์แบบเต็มรูปแบบ ในปีนี้ก็เป็นปีสุดท้ายของยุคแปด เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงมากมาย พื้นที่ในแถบตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันออก จะมีความเจริญรุ่งเรือง จะมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นในพื้นที่ดังกล่าว ต่อไปนี้เราจะได้เห็นผู้หญิงหรือเพศที่สามมีบทบาทในระดับโลกมากกว่าผู้ชายอย่างชัดเจน ปกติในการทำนายดวงหากต้องการที่จะให้เกิดความแม่นยำ ต้องมีข้อมูลของเวลาเกิดวันเกิดเดือนเกิดและปีเกิด มาประกอบการทำนาย แต่สำหรับข้อมูลดังต่อไปนี้เป็นการทำนายตามปีนักษัตริย์ของจีนในภาพรวมทำนายเฉพาะปีที่เป็นปีกำเนิดของนักษัตริย์นั้นๆ กับปีนักษัตริย์เถาะธาตุน้ำเท่านั้น ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังข้อมูลดังกล่าว นักษัตริย์ลำดับที่สามคือปีเสือพลังหยาง สัญลักษณ์คือเสือ เวลาประจำราศีของคนที่เกิดในราศีปีเสือก็คือ สามนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง ห้านาฬิกา ทิศประจำตัวหรือว่าทิศประจำราศีของคนที่เกิดในปีขานก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ในตำแหน่งที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาถึง หกสิบเจ็ดจุดห้า องศา ฤดูประจำราศีก็คือฤดูหนาว สีประจำราศีก็คือสีเขียวอ่อน ธาตุประจำราศีก็คือธาตุไม้ สีที่เกื้อหนุนดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีปีขานก็คือสีดำ สีน้ำเงิน สีฟ้าและสีเทาเข้ม ทิศที่ดีและสมพงษ์กับคนที่เกิดในปีขานก็คือทิศเหนือและทิศตะวันออก ทิศพิฆาตที่ไม่ควรเดินทางไปก็คือทิศตะวันตก และเวลาที่ดีที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดในราศีปีขานก็คือ สามนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง เจ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบห้านาฬิกา สิบเก้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกา เวลาที่ควรงดทำกิจกรรมมงคลก็คือ สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา คนที่เกิดในปีขานจะมีชีวิตที่ดีในปีเถาะปีมะเมียปีมะแมปีจอและปีกุล และไม่ค่อยราบรื่นในปีวอก สำหรับเดือนที่คนเกิดราศีปีขานจะมีความโชคดีก็คือเดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนาคม เดือนมิถุนายน เดือนกรกฎาคม เดือนตุลาคม และเดือนพฤศจิกายน และเดือนที่ไม่เป็นมงคลหรือต้องใช้ความระมัดระวังให้มากก็คือเดือนสิงหาคม ส่วนราศีคู่ทุกข์คู่ยากคู่อุปถัมภ์ของคนที่เกิดในราศีปีขานก็คือปีกุล ปีกุลนี่สนับสนุนทางด้านการเงิน ราศีคู่หูของคนที่เกิดในปีขานก็คือปีมะเมีย ซึ่งจะสนับสนุนทางด้านการงาน ปีจอสนับสนุนทางด้านความสุข ราศีคู่รักคู่ใคร่ของคนที่เกิดในราศีปีขานก็คือปีเถาะปีมะแม ราศีคู่กัดของคนที่เกิดในราศีปีขานก็คือปีวอก ดังนั้นหากคนที่เกิดในราศีปีขานต้องการร่วมหุ้นลงทุนกับใครควรเป็นนักษัตริย์ที่มีธาตุเดียวกัน หรือมีธาตุสมพงษ์กัน เช่นคนเกิดในปีขานควรร่วมหุ้นลงทุนกับคนที่เกิดในปีมะเมียและปีจอ ไม่ควรร่วมหุ้นลงทุนกับคนที่เกิดในปีวอก